นี่ป้า ค่ามัดจำบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่บาทสองบาทนะ แต่ค่ามัดจำบ้านหลังเนี้ยมันสองแสน
โอ๊ย
เออพี่จูฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
พอ แกไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น พ่อผู้หญิงคนนี้เนี่ย คุณแก้มคะ บ้านหลังนี้กับบ้านตะกี้ที่เราไปดูอะค่ะ ฉันชอบมากเลยนะคะ ตกแต่งภายในได้สวยมาก แล้วก็ทันสมัยด้วย งั้นฉันรับทั้งสองหลังนี้เลยค่ะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่คนเดียวเนี่ยลูกค้าไม่ต้องซื้อบ้านหลังใหญ่ก็ได้นะคะ
โอ๊ยแล้วใครบอกว่าฉันจะอยู่คนเดียวล่ะคะ ฉันเนี่ยจะซื้อให้น้องชายแล้วก็น้องสะใภ้ด้วยค่ะ พอดีว่าบ้านหลังเก่าที่ฉันอยู่เนี่ยมันเล็กไป เพราะอีกไม่นานเนี่ยน้องชายฉันเนี่ยก็จะมีเบบีให้ฉัน แล้วบ้านหลังนั้นมันก็เล็กไปอะค่ะ บ้านใหญ่ๆแบบเนี้ยกำลังดีค่ะ
ก็จริงของคุณลูกค้านะคะ
สวยมากเลยนะคะเนี่ยอืม
นี่แก้ม แกเอาความมั่นใจมาจากไหน ว่าผู้หญิงคนเนี้ย มันจะมีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่ๆราคาหลายล้านขนาดเนี้ย ดูสภาพสิ น่าจะเป็นคนจน จนไม่พอเนี่ยสมองก็น่าจะมีปัญหา แก้ม แกดูการแต่งตัวสิ แบรนด์เนมสักชิ้นเนี่ยก็ไม่มี แถมเครื่องประดับสักชิ้นเนี่ย ก็ไม่ใส่ ทางที่ดีเนี่ย แกรีบไล่มันออกไปนะ ถ้าลูกค้าคนอื่นเห็นเนี่ยมันจะดูไม่ดี
นี่แคทเธอไม่ควรไปว่าลูกค้าเขาแบบนี้นะ ถ้าลูกค้าเขาเดินเข้ามาดูบ้านตัวอย่างของเรา ไม่ว่าจะรวยหรือจนเนี่ยเราก็ต้องบริการเขาสิ เพราะว่าเขาก็คือลูกค้าของเรานะแคท
แกอย่าแกล้งโง่ไปหน่อยเลยแก้ม นี่แกดูไม่ออกจริงเหรอว่าลูกค้าคนไหนรวย ลูกค้าคนไหนแกล้งรวยแล้วไม่ซื้อ
แคท
ทำไม ฉันพูดผิดตรงไหน ก็ไม่แปลกเลยนะที่ยอดขายของแกไม่ถึงเป้า ก็เพราะว่าแกเนี่ย ดูลูกค้าไม่ออก นี่แกรีบไล่มันไปได้ละแล้วฉันจะสอนให้ว่าการเลือกลูกค้าเนี่ยมันเลือกยังไง
แคท ลูกค้าทุกคนเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกันนะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเธอไม่ควรไปว่าลูกค้าเขาแบบนี้
พอเถอะค่ะคุณแก้ม คุณสองคนเนี่ยหยุดเถียงกันได้ละ คุณแก้มคะ สรุปว่าฉันเนี่ยรับบ้านหลังนี้กับบ้านตะกี้ที่เราไปดูกันนะคะ ไปค่ะ เราไปทำการมัดจำกันเลยค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
นี่ป้า ค่ามัดจำบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่บาทสองบาทนะ แต่ค่ามัดจำบ้านหลังเนี้ยมันสองแสน สภาพป้าเนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย มีถึงห้าร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัว นี่แก้ม แกนี่มองลูกค้าไม่ขาดเลยเนาะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามีแฟนผู้จัดการเนี่ย แกโดนไล่ออกไปนานละ
เออถ้างั้นเดี๋ยวผมไปดูบ้านหลังอื่นก่อนแล้วกันนะครับ
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า
คุณลูกค้าคะฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวเชิญลูกค้าด้านนี้เลยค่ะ
โอ๊ย สมน้ำหน้า เป็นเพราะแกคนเดียวเลยทำให้ลูกค้าของฉันเนี่ยต้องวิ่งหนีไปแบบเนี้ย ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้นะ
แคทเธอจะโทษลูกค้าคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วที่เธอเตะขาลูกค้าล้มแบบนี้เนี่ยเธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะฉันว่าเธอทำเกินไปแล้วนะแคท
นี่ แกปกป้องมันเหรอ แกคิดว่า สภาพแบบเนี้ย จะมีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้เหรอ ฝันไปเถอะ
คุณเอามาจ่ายเงินสดได้เลยนะคะ
เออคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะคะเพราะว่าทางบริษัทของเราเนี่ยคิดดอกไม่แพงเลยค่ะ
นี่อีบ้า เอาบัตรอะไรไม่รู้ออกมาโชว์เนี่ยแล้วบอกว่าจะจ่ายด้วยเงินสด ใครมันจะไปเชื่อ ในบัตรเนี่ย มีเงินหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ผู้จัดการ สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าออฟฟิศด้วยเหรอคะ
สวัสดีครับพี่จู พี่จูกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ทำไมพี่จูถึงไม่บอกผมอ่ะ ผมจะได้ไปรับพี่ที่สนามบินนะครับ
หลง พนักงานขายคนนี้เนี่ย พี่ไม่ถูกใจ ไล่ออกซะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นพี่จู พี่สาวผู้จัดการเหรอคะ
นี่คุณไปเบิกเงินที่ฝ่ายบัญชีได้เลยนะ ไปสิ
เออผู้จัดการคะ คุณ
นี่ แกสองคนแต่งงานกัน ทำไมไม่บอกพี่สักคำ พี่รู้เรื่องนี้ มาจากคุณป้า คุณป้าบอกพี่ว่า ไม่ชอบหลานสะใภ้คนนี้ และผู้หญิงคนนี้เนี่ย ก็ไม่เหมาะสมอะไรกับหลง คุณป้าเนี่ย ก็เลยให้พี่กลับมาจัดการแกสองคน
เออพี่จูฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
พอ แกไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ย พี่ถูกใจมาก พี่กลับมาครั้งนี้เนี่ย เพื่อมาลองใจพวกแกสองคน แล้วพี่เนี่ยก็ได้ซื้อบ้านหลังนี้ ให้เป็นเรือนหอของแกสองคนด้วยนะ แกสองคนเนี่ยจะได้มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองไงล่ะ
อะไรนะครับ
เออ คือมันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
หลง พ่อแม่เราเนี่ย ได้จากเราไปไว แล้วพี่เนี่ย ก็เป็นเสาหลักของบ้าน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พี่อาจจะดุกับแกมากเกินไป พี่รู้นะ พี่ไม่เคยพูดจาดีกับแกอะ เพราะพี่กลัวว่า ถ้าพี่เอาใจแกมากเกินไป แกจะไม่เป็นผู้เป็นคน แล้วมีอะไรเนี่ยแกก็ไม่เคยเล่าอะไรให้พี่ฟังเลย แต่ต่อจากนี้เนี่ย หลงมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วนะ หลงต้องรัก แล้วก็ให้เกียรติภรรยาตัวเองมากๆ เข้าใจไหม นี่หนูแก้ม แล้วถ้าวันไหนน้องชายพี่รังแกหนูแล้วก็ หนูบอกพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เนี่ย จะเป็นคนจัดการไอ้หลงมันเอง
พี่จูก็พูดไปครับ ผมนี่นะจะกล้ารังแกแก้ม ผมออกจากรักเขาขนาดนี้
บ้าทำอะไรเนี่ย เออ ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้า
หึ อะไรนะ
เออคุณ
พี่จู
ค่ะพี่จู
ดีมาก <laughs>